เหรียญที่ระลึก 10 บาท 2 สีวาระที่ 75 พรรษาพระราชินี น่าสะสม สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายาก วันนี้พี่จอยขอพูดถึงเหรียญที่ระลึกกันบ้างนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงเหรียญที่ระลึกของพระราชินีนะคะ วาระที่ 75 พรรษานะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกครบรอบ 75 พรรษา ปีพ.ศ. 2550 เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าปัจจุบันก็พบเจอได้น้อยมากๆนะคะ อาจจะอยู่ที่ นักสะสมซะมากกว่า ถ้าเพื่อนๆพบเจอแบบนี้นะคะ เก็บได้เก็บเลยตอนนี้มีการซื้อขายถ้าเป็นเหรียญ UNC นะคะ ก็มีการซื้อขายกัน อยู่ที่100 ถึง 150 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญ UNC ก็อยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 80 บาทนะคะ ถึงแม้ว่าราคาจะไม่หวือหวาหรือว่า มีราคาแพงนะคะ แต่ว่า พี่จอยว่าเราน่าเก็บสะสมนะคะ เพราะว่านับวันเหรียญ วาระต่างๆของพระราชินี จะหายาก ขึ้นทุกวันแล้วนะคะ ถ้าเราชอบสะสมหน้าที่จะ หามาสะสมนะคะสำหรับเหรียญวาระต่างๆของพระองค์ท่านพระราชินีนะคะ พี่จอยจะไม่พูดถึงรายละเอียดของเหรียญเพราะพี่จอยเคย ลงไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้ก็มา ตอกย้ำให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมได้หามาสะสมเหรียญ ของพระองค์ท่านพระราชินี หรือว่าพระพันปีของเรานั่นเองนะคะ เราก็น่าที่จะ เก็บไว้ หลายๆวาระนะคะ ไม่ว่าจะ ครบ รอบ 50 พรรษา 50 60 70 อะไรถ้ามีนะคะ เราก็เก็บสะสมได้เลย เพื่อนๆจ๋า ถ้าชอบนะคะ การเก็บการสะสมก็คือการออม พี่จอยเคยพูดเสมอมานะคะ ก่อนอื่นพี่จอยก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะ เพียงแต่ว่ามาบอก มา บอกให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมได้รับรู้ว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมแล้วก็เหรียญไหนที่ มีราคาขายได้นะคะ ก็มาให้ข้อมูลเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้พี่จอยวันนี้ไม่ค่อยสบายร้อนในนะคะ พูดอาจจะไม่ค่อยชัด ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อย การสะสมของเราก็คือการออม เราเก็บออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า เราเก็บออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคตนะคะ หรือว่าเราเก็บออมวันนี้เพื่อที่จะ เอาไปต่อยอดทำกำไรใน วันข้างหน้าใครจะไปรู้นะคะว่า เหรียญนี้อาจจะมีราคาเป็นร้อยเป็นพันก็อาจจะเป็นได้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ